ครับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับน้ำยา CHEMTEK เอส สองศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งน้ำยา CHEMTEK เอส สองศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นน้ำยาที่ใช้ล้างนะครับพวกตะกันสนิมนะครับใน Cooling Tower นะครับท่อน้ำของ Cooling Tower Boiler Chiller Condenser นะครับแล้วก็พวก Oil Cooler รวมทั้ง Extruder ที่เป็นเครื่องฉีดพลาสติกด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบว่า น้ำยา CHEMTEK เอส สองศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนในการ ล้างตะกันนะครับแล้วก็ล้างสนิมนะครับแล้วก็ จะมาทดสอบว่า น้ำยานี้ส่งผลเอฟเฟกต์กับ material ที่อยู่ใน คอนเดนเซอร์พวก chiller นี่ไหมซึ่งก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของน้ำยา CHEMTEK เอส สองศูนย์หนึ่ง นะครับในการละลายตะกันนะครับซึ่งตะกันพวกนี้เป็นตะกันที่อยู่ในคอนเดนเซอร์พวก cooling tower พวกนี้นะครับและที่สองก็คือ ทองแดงนะครับท่อทองแดงท่อทองแดงนี้จะอยู่ใน heat exchanger ของ oil cooler แล้วก็ condenser นะครับว่า น้ำยาจะมีผลกับทองแดงไหมทำให้ทองแดงสึกกร่อนไหมนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นทองแดงที่ เกิดสนิมนะครับสนิมทองแดงจะเป็นสีเขียวๆนะครับเกิดสนิมขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำยาตัวนี้สามารถล้างออกหรือเปล่าและส่งผลเอฟเฟกต์ไหมนะครับอันที่สามก็คือเป็นแท่งสแตนเลสนะครับน็อตสแตนเลสที่มีสนิมเกาะอยู่ซึ่งสนิมตัวนี้นะครับ เวลาที่เราล้างเนี่ย น้ำยาจะมีผลเอฟเฟกต์กับพวกสแตนเลสหรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นสนิมเหล็กนะครับสนิมเหล็กที่เกิดขึ้นนะครับในพวกท่อของ cooling tower นะครับ นะครับแล้วก็โครงสร้างของ cooling tower เนี่ยนะครับ ต่างๆพวกนี้นะครับน้ำยาจะล้างออกหรือเปล่าได้มีผล กระทบกับเหล็กไหมนะครับอันกลุ่มที่ห้าก็คือนะครับพวกยางต่างๆและซีลยางต่างๆพลาสติกนะครับว่าน้ำยาตัวนี้จะกัดกร่อนพลาสติกหรือเปล่าทำให้พลาสติกมีปัญหาไหมนะครับซึ่ง โอเคเราจะเริ่มทดสอบนะครับ โดยการนะครับ นำนะครับ ตอนแรกนะครับตอนแรกก่อนนะครับเราจะเอาตะกันนะครับ หยอดลงไปในน้ำนะครับลักษณะของน้ำยาตัวนี้จะนะจะทำการละลายนะครับ ละลายตะกันนะครับ ให้เกิดฟองขึ้นมานะครับซึ่งเมื่อละลายเสร็จแล้วเนี่ยตะกันพวกนี้จะย่อยสลายนะครับย่อยไปพร้อมกับน้ำได้เลยนะครับ ในการทำปฏิกิริยาของเขาก็จะเกิดเป็นฟองขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆละลายตะกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ เรามาสังเกตดูอันที่สองก็คือเราจะเอาทองแดงนี้นะครับจุ่มลงไปนะครับนะครับก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วก็ สนิมทองแดงนะก็จะถูกละลายไปนะครับถูกละลายไปนะครับแล้วเรามาดูว่าทองแดงจะมีผลเอฟเฟกต์อะไรไหมนะครับอันที่สามก็คือเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสเราก็จะจุ่มเข้าไปซึ่งสแตนเลสตัวนี้จะจะมี สนิมอยู่นะครับก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นฟองขึ้นมานะครับก็จะทำทำการล้างสนิมนะครับอันที่สี่ก็คือ เป็น เหล็กที่มีสนิมนะครับนะครับเราจะแช่ น้ำน้ำยาไว้ในพวกนี้นะครับอันที่ห้าก็คือนะครับเป็นพวกพลาสติกนะครับ ต่างๆนะครับเราจะแช่ดูว่าพลาสติกพวกนี้จะละลายจะมีผลอะไรไหมนะครับแช่ลงไปนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ เราก็จะ รอดูผลที่เกิดขึ้นว่าน้ำยาจะมีผลยังไงบ้างนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับตะกันก็จะเริ่มมีฟองขึ้นมาจะค่อยละลายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะเริ่มละลายแล้วนะครับของทองทองแดงนะครับ ในของสเตนเลสนะครับกลุ่มของสเตนเลสก็ จะค่อยๆละลายนะสีของน้ำยาก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับของ เหล็กสนิมเหล็กเหมือนกันน้ำยาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับเนื่องจาก น้ำยาก็ละลายสนิมออกมานะครับในของ พลาสติกนะครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับน้ำยาก็ยังคงสภาพสีเดิมนะครับ นะตอนนี้ก็ ทำการล้างละลายไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะเกิดฟองขึ้นมานะครับ หลังจากแช่ไว้นะครับสามสิบนาทีนะครับเรามาลองดูว่า ประสิทธิภาพของน้ำยาจะเป็นยังไงบ้างและก็มีผลเอฟเฟกต์กับ material พวกทองแดงเหล็กอะไรพวกนี้พวกยางหรือเปล่าครับเรามาดูตัวแรกก่อนครับตะกันนะครับที่ละลายตะกันละลายหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นพวกเศษเล็กๆที่เป็นอาจจะเป็นพวกโคลนนะใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่เป็นดินอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ตะกันนะครับก็จะส่วนที่เป็นแข็งๆที่อยู่ด้านหน้านี่ก็จะละลายหมดแล้วนะครับ นะครับก็จะ ละลายหายไปหมดแล้วนะครับตะกันที่เป็นแข็งๆนะครับเหลือแต่เล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นโคลนนะครับน้ำยาไม่สามารถที่จะ ละลายพวกนี้กลุ่มนี้ได้นะครับแต่จะละลายตะกันที่มันแข็งๆออกนะครับไม่ย่อยสลายไปเลยนะครับ อันที่สองนะครับเป็นทองแดงนะครับทองแดงที่มีสนิมของทองแดงนะครับตัวนี้ก็หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าทองแดงก็จะเห็นเป็นรูปของทองแดงชัดเจนนะครับ นะครับ ก็จะไม่ผิวของทองแดงก็จะไม่โดนกัดกร่อนนะครับก็จะเป็นผิวเรียบๆนะเหมือนกับทองแดงที่เราใช้งานอยู่ปกตินะครับ ตอนนี้แช่มาแล้วสามสิบนาทีนะครับ นะครับตอนนี้ที่ยังไม่โดนน้ำยาตอนนี้ที่ น้ำยาล้างออกแล้วนะครับก็จะไม่เอฟเฟกต์กับทองแดงนะครับ นะไม่กัดกร่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสเตนเลสนะครับสเตนเลสนะครับ ถ้าดูก็ เห็นว่าสนิมที่อยู่ที่สเตนเลสตัวนี้นะครับ ก็ จะหลุดออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเงาเงานะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนตัวนี้ก็ ยังมีสนิมอยู่นะครับที่ยังไม่โดนน้ำยาตัวนี้โดนน้ำยาเสร็จแล้วก็ สนิมก็จะหายไปครับสีของน้ำยานะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆนะครับซึ่งเป็นสีของสนิมนะครับ ของทองแดงเหมือนกันนะครับสีก็จะเป็น ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับนะจากตอนแรกน้ำยาที่ใสๆนะครับมาดูของที่เป็นเหล็กนะครับสนิมเหล็กนะครับ นะครับก็จะเห็นว่านะ นะครับ สนิมได้หลุดหายไปแล้วนะครับ อาจจะไม่หมดมากเท่าไหร่นะครับต้องรอถ้าเป็นสนิมที่หนาๆนะครับที่นานๆไปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสนิมหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเหล็กโดนกัดกร่อนไหมนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า เกลียวนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเกลียวที่ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่โดนกัดกร่อนนะครับ นะอาจจะมีสนิมที่ยังไม่หมดนะครับ แต่ถ้าต้องให้หมดก็ต้องใช้เวลาแช่นานกว่านี้นะครับ นะครับ ก็จะล้างสนิมออกได้นะครับส่วนของพวกกลุ่มพวกที่เป็น ยางหรือพลาสติกพวกนี้นะครับก็จะไม่มีบิดเบี้ยวไปไหนนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรนะครับส่วนเป็นยางนะครับ พลาสติกก่อนนะครับพลาสติก พลาสติกก็จะไม่เป็นไรนะครับไม่โก่งไม่งอไม่ไม่เกิดฝ้านะครับไม่มีผลกับพลาสติกพวกนี้นะครับ ส่วนยางนะครับ ยางก็จะไม่เปลี่ยนสีนะครับก็จะเป็นคงเดิมเหมือนเดิมนะครับสีก็เป็นสีเดิมแล้วก็น้ำยางก็ไม่เปลี่ยนสีนะครับไม่มีสีอะไรที่ลดลอกออกมาจาก พวกที่เป็นยางนะครับก็คือหมายความว่า ซีลยางอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในพวก ปั๊มพวกนี้นะครับพวกอยู่ในเครื่องจักรพวกนี้จะไม่มีผลเอฟเฟกต์เพราะว่าตัวนี้เป็นยางรัดแกนธรรมดาที่มีคุณภาพต่ำนะครับ ซีลน้ำยาก็จะไม่กัดกร่อนนะครับซึ่งซีลยางพวกที่เราใช้ในงานใน ปั๊มพวกนี้จะเป็นซีลยางที่มีคุณภาพสูงนะครับ นะครับสามารถที่จะทนการกัดกร่อนได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็คือ ประสิทธิภาพและก็ การแก้ไขปัญหาโดยใช้น้ำยางนะครับในการล้างทำความสะอาดนะครับ โอเคครับ